สวัสดีค่ะ พบกับ Happy Money Happy World Channel เราเชื่อว่าระบบการเงินที่ดีจะทำให้โลกใบนี้มีความสุข วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ ความลับบัตรเครดิตที่ไม่มีใครเคยรู้กันนะคะ แม้ว่าตอนนี้คนไทยทุกคนจะรู้จักบัตรเครดิตกันอย่างแพร่หลายแล้ว แต่รู้หรือไม่คะว่าบัตรเครดิตไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คนเป็นหนี้บัตรเครดิตกันแต่อย่างใดเลยนะคะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ เพราะแท้ที่จริงแล้วจุดกำเนิดของบัตรเครดิตมีขึ้นเพื่อให้คนใช้บัตรเครดิตและธุรกิจร้านค้าต่างๆนั้น ยิ่งใช้ยิ่งรวย ยิ่งใช้เศรษฐกิจยิ่งดีขึ้นต่างหากนะคะ แต่ทว่าสาเหตุที่ขณะนี้ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาประชาชนเป็นหนี้บัตรเครดิตจนหนี้สินพอกพูนท่วมตัว หรือยิ่งใช้ยิ่งจนนั้น สาเหตุเกิดจากมีการนำบัตรเครดิตมาใช้ในทางที่ผิด ซึ่งจะขออธิบายอย่างละเอียดในช่วงท้ายของคลิปนี้นะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า จุดกำเนิดของบัตรเครดิตนี้คืออะไร และมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ ความจริงแล้วจุดกำเนิดที่แท้จริงของบัตรเครดิตนั้น ก็เพื่อมาทดแทนการซื้อเชื่อสินค้าและบริการต่างๆในอดีต ก่อนที่จะมีบัตรเครดิต โดยลูกค้าที่ขอซื้อเชื่อจากร้านค้าจะมีการขอเซ็นไว้ก่อน แล้วเงินเดือนออกเมื่อไหร่ค่อยมาจ่ายคืนเงินให้ร้านค้าภายหลัง ซึ่งการซื้อเชื่อในลักษณะนี้จะเกิดขึ้นได้นั้น ก็จะต้องเป็นร้านค้าที่มีความคุ้นเคยกัน และรู้จักลูกค้าเป็นอย่างดีเท่านั้น ทำให้ธุรกิจร้านค้าต่างๆ ไม่สามารถขยายฐานลูกค้าได้ บัตรเครดิตจึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือมาช่วยเติมเต็มช่องว่างทางธุรกิจส่วนนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าและร้านค้าในการชำระสินค้าและบริการ ซึ่งเป็นการเพิ่มอำนาจซื้อให้แก่ลูกค้าอย่างเต็มศักยภาพรายได้ของประชาชนไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นการปล่อยสินเชื่อบัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคลเพิ่มอีก จึงเป็นการเพิ่มอำนาจซื้อปลอมให้แก่ประชาชน ซึ่งจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจไทยในระยะยาว คล้ายๆกับการวางระเบิดเวลาไว้รอการจุดชนวนนั่นเอง ดังนั้นหากเราสามารถเข้าใจและมีการใช้บัตรเครดิตอย่างถูกวิธี บัตรเครดิตก็จะมีประโยชน์ต่อภาคประชาชน ธุรกิจ และเศรษฐกิจไทย ในการช่วยเพิ่มอำนาจซื้อที่แท้จริง และเสริมสภาพคล่องให้ประชาชนในการจับจ่ายใช้สอยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นั่นก็เพราะว่าบัตรเครดิตนี้จะช่วยทำให้เงินสดมีการหมุนเวียนสะพัดได้อย่างคล่องตัว ทำให้การค้าขายเป็นไปอย่างกว้างขวางมากขึ้น ธุรกิจต่างๆสามารถขายสินค้าและบริการได้ง่ายขึ้น จึงสามารถขยายฐานลูกค้าไปได้กว้างไกลทั่วโลกอย่างไร้พรมแดน โดยที่ตัวลูกค้าเองก็ไม่มีความเสี่ยงในการถูกโจรกรรมจากการถือเงินสดเป็นจำนวนมากเพื่อซื้อสินค้าและบริการอีกด้วย นอกจากนี้แล้ว ทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต ลูกค้าก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายจากบัตรเครดิต เช่น การผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่านบัตรเครดิต การสะสมแต้มเพื่อเพื่อแลกของรางวัล เพราะธนาคารก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นค่าธรรมเนียมจากธุรกิจร้านค้าต่างๆนั่นเอง ในเมื่อบัตรเครดิตไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อวัตถุประสงค์ให้เป็นสินเชื่อบัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคลแต่อย่างใด ดังนั้นแล้วหากไม่มีการนำบัตรเครดิตนี้มาใช้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าสินเชื่อธุรกิจเกือบสามเท่า ด้วยวงเงินสูงสุดถึงห้าเท่าของรายได้ ด้วยการโฆษณาผ่านสื่อต่างๆเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องมีการจ้างนักวิเคราะห์สินเชื่อมาให้คำปรึกษาด้านการทำธุรกิจแก่ประชาชนแต่อย่างใด ซึ่งหากมีการจ้างนักวิเคราะห์ที่มีความรู้ทางการเงิน ย่อมจะต้องทราบและรู้อยู่แก่ใจดีว่าการปล่อยสินเชื่อบัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าสินเชื่อธุรกิจเกือบสามเท่า ด้วยวงเงินสินเชื่อที่สูงสุดถึงห้าเท่าของรายได้ประชาชนนั้น ย่อมต้องก่อให้เกิดหนี้สินครัวเรือนแก่ภาคประชาชนที่ไม่สมเหตุสมผลและไม่สอดคล้องกับแหล่งที่มาของรายได้ประชาชนอย่างรุนแรง แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าก็คือการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยอนุญาตให้สามารถทำได้ตามกฎของแบงก์ชาติอีกด้วย แทนที่แบงก์ชาติจะสนับสนุนด้านการปล่อยสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้เศรษฐกิจไทยแข็งแกร่ง จึงไม่มั่นใจว่าบทบาทหน้าที่ของแบงก์ชาตินี้คือเพื่อขับเคลื่อนคนไทยและเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็ง หรือเพื่อขับเคลื่อนความมั่นมั่งคั่งของนายทุนและผู้ถือหุ้นกันแน่ เพราะอัตราดอกเบี้ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงมากเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่ต่ำเตี้ยติดดินแค่ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จึงเท่ากับว่านายทุนในธนาคารได้กำไรจากจากส่วนต่างดอกเบี้ยถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ซึ่งย้อนแย้งมากกับคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.
ที่มีมติกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ต่ำมากที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อจุดประสงค์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจไทย ก็เพราะต้องการให้ธนาคารพาณิชย์สามารถปล่อยสินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำช่วยเหลือภาคธุรกิจหรือประชาชน แต่แบงก์ชาติกลับมาสนับสนุนสถาบันการเงินในการปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลแก่ประชาชนด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูงมากเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทน จึงไม่ทราบว่าแบงก์ชาติต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจและธุรกิจภาคประชาชนหรือหรือของสถาบันการเงินกันแน่ น่าคิดเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้แล้วหนี้บัตรเครดิตและหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลเหล่านี้ก็เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้แก่ประชาชนมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เราจึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมประชาชนคนไทยและประเทศไทยจึงต้องประสบกับปัญหาหนี้สินครัวเรือนพุ่งสูง เพราะดอกเบี้ยทบต้นทบดอกพอกพูนท่วมตัว และพบว่าในขณะที่คนพิการลุกขึ้นสู้ แต่คนไทยที่มีร่างกายปกติกลับฆ่าตัวตายเพราะปัญหาหนี้สิน มันน่าสลดหดหู่ใจนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย มาดูกันค่ะ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเมื่อดอกเบี้ยที่ควรจะสามารถไหลเวียนในระบบเศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้เพิ่มให้ธุรกิจของประชาชนด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าสินเชื่อบัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคลเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจไทยให้เข้มแข็ง แต่กลายเป็นว่าเงินสดจำนวนมากในระบบเศรษฐกิจกลับต้องมาถูกแช่แข็งและอุดตันเป็นคอขวดด้วยขบวนพาเหรดของสินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงของเหล่านายทุนในธนาคาร บริษัทเงินกู้และแอปเงินกู้ต่างๆ ซึ่งล้วนเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เพิ่มในภาคประชาชน จนกระทั่งเงินสดๆที่ควรจะถูกหมุนเวียนในระบบในระบบเศรษฐกิจต้องกลายสภาพเป็นหนี้เน่าๆ ไม่สามารถไหลเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจจนขาดสภาพคล่อง ฉุดรั้งทั้งเศรษฐกิจของประเทศให้กลายเป็นอัมพาต และฉุดรั้งคนไทยจนไม่สามารถหลุดพ้นจากวงจรหนี้สินและความยากจนได้เลย นับเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและบริหารเงินที่บิดเบี้ยวอย่างรุนแรง ส่งผลเสียต่อการพัฒนาคนไทยและเศรษฐกิจไทยทั้งระบบ ดังนั้นหากคนไทยต้องการใช้บัตรเครดิตอย่างถูกวิธี ประชาชนจึงควรรู้เท่าทันความลับบัตรเครดิตที่ไม่มีใครเคยรู้นี้ โดยประชาชนผู้ถือบัตรเครดิตควรโทรศัพท์เพื่อขอลดวงเงินสินเชื่อบัตรเครดิตลงจากสูงสุด ห้า เท่า ให้เหลือเพียงวงเงินสำหรับการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันของตนเองและครอบครัวในแต่ละเดือนเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว อาทิประชาชนผู้มีรายได้ หนึ่งแสน บาท จะได้รับอนุมัติวงเงินบัตรเครดิตสูงสุด ห้า เท่า คือ ห้าแสน บาท ซึ่งนอกจากจะเป็นการพยายามชักจูงชักจูงให้เราก่อหนี้บัตรเครดิตที่อัตราดอกเบี้ยสูงโดยไม่รู้ตัวแล้ว ยังทำให้เรามีความเสี่ยงกรณีบัตรเครดิตของเราถูกโจรกรรมหรือสูญหายอีกด้วย ดังนั้นเราจึงควรโทรศัพท์ติดต่อธนาคารเจ้าของบัตรเครดิตเพื่อขอลดวงเงินลง เช่น วงเงิน ห้าแสน บาท ให้เหลือเพียง ห้าหมื่น บาท เป็นต้น เพื่อให้เพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในแต่ละเดือนเท่านั้น ซึ่งกรณีถ้าหากเรามีความจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉิน เราก็สามารถโทรศัพท์ไปขอเพิ่มวงเงินชั่วคราวกับทางธนาคารเป็นครั้งๆไปได้ เพียงแค่นี้ก็จะทำให้เราสามารถหลุดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อหนี้บัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆได้แล้ว และเราก็จะสามารถใช้บัตรเครดิตเป็นเครื่องมือทางการเงินในการเสริมสภาพคล่องของตนเอง และช่วยผลักดันเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่งและเจริญก้าวหน้าไม่ถูกแช่แข็งอุดตัน กลายเป็นหนี้เสียที่ตัวเราเองได้ เราก็จะสามารถช่วยให้เงินสดไหลเวียนสะพัดไปไกล สร้างรายได้เพิ่มทั้งภาคประชาชนและธุรกิจร้านค้าต่างๆ อย่างมากมายไม่รู้จบ หรือยิ่งใช้ยิ่งรวยด้วยบัตรเครดิตอย่างแท้จริงได้นั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือความลับบัตรเครดิตที่ไม่มีใครเคยรู้ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะ